รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็
อ่ะโอเค
กำลังจะเตรียมภาพ
อ่ะ
โอเคมาเจอกันช็อตสอง
ครับ EP
ค่ะ EP 2ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
2ครับผม บันครับผม บันนี้ในเลขส่วนเลขปูดำเนาะ
ค่ะ
ผมเห็นวับวับแวมแวมแล้วเมื่อกี้นี่
ถือใจแล้ว
โอ้ยมาคือมาทางเดียวกันจังสันเอา
ค่ะ
นะ
ครับแม่ครู่ว่าจังไหนแน่ปูมีแนวทางจังไหนมาฝากครับ
ค่ะจริงๆแล้วเลขหลักนี่ ก็ได้มาจะ2 มื้อแล้วเนาะค่ะแต่บังเอิญบ่ทันได้มีเวลาลงเนาะค่ะ เลขตัดเนาะค่ะเลขตัด แม่ครูได้อยู่แต่แม่ครูจะบ่ลงเพราะว่าเป็นอย่างที่ค่ะ แม่ครูจะให้เฉพาะคนที่โทรมาหรือว่าในกลุ่มเท่านั้นนะคะสำหรับตัวตัด แม่ครูมีความรู้สึกว่ามันไปกระทบกับสำนักอื่นซึ่ง
อืม
สำนักที่ อันนี้แม่ครูเว้าออกได้อยู่เนาะค่ะเนาะก็คือหมายถึงว่าบางครั้งเขาอาจจะบ่มั่นใจ
ครับ
พอเขาไม่เห็นตัวตัดของปูดำเขาผัดตัดทิมแล้วก็จะเฮ็ดให้ FC หลายๆหลายๆคนน่ะพลาดหมายถึงว่าสำนักอื่นนะคะบางครั้งเพิ่นก็มามึงเฮาว่า
ครับ
อุ๊ย ปกติปูดำเพิ่นตัดขาดเพิ่นก็เลยมามึงจังเสียนแหมค่ะพอมามึงเพิ่นก็เลยตัดไปนำจังเสียนแหมค่ะแม่ครูก็เลยว่าต่อไปจะไม่เอาเลขตัดลงเนาะค่ะแต่แม่ครูจะเอาลงทางกลุ่มให้ของ
อืม ครับ ครับ
แม่ครูหรือว่าสำหรับคนที่ รู้เบอร์โทรแม่ครูจะโทรมาสอบถามยังอยากได้อยู่ก็จะเอาให้ยังเสียเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูจะบ่โชว์เด้อค่ะเลขของปู่ดำเนาะค่ะพรุ่งนี้เนาะค่ะเฮาจะเฮ็ดพิธีเนาะค่ะเฮ็ดพิธีเอาตัวเลข4ตัวเนาะค่ะแล้วก็
ครับ
เลขหลักก็ได้มาแล้วเนาะค่ะได้มาแล้วเนาะค่ะก็คือ จะมี ตัวใดแน่ล่ะเฮาจะมามึงเนาะค่ะ แต่ส่วนเนาะค่ะส่วนที่เพิ่นให้เนาะค่ะมันจะมีตัวนึงที่มันแซงกันเพิ่นเรียกว่าให้เอาตัวนี้ไปก่อนเนาะค่ะให้เอาตัวนี้ไปก่อนถ้าตัวนี้ไม่มามันจะเป็น1ทันทีเนาะค่ะและจังมามึงว่าตัวใดเนาะค่ะ วันที่เพิ่นจะขีดเส้นใต้คือมืออื่นเนาะค่ะว่าตัวไหนเด่นที่สุดแต่กะเพิ่นก็บอกมาอยู่เดี๋ยวแม่ครูจะบอกไปเนาะค่ะว่าตัวใดที่เพิ่นเด่นมาในงวดนี้และกะมืออื่นเพิ่นยังจะเด่นอยู่คือเก่าบ่เนาะค่ะแต่แม่ครูอยากจะให้รู้ว่าตอนนี้มันเข้าพรรษาอยู่เนาะค่ะมันเข้าพรรษาอยู่ ความแม่นยำของปูทุกปีเลยเนาะค่ะทุกปีก็จะออกมาลักษณะจึงสี่ค่ะใกล้ใกล้ใกล้ๆเข้าพรรษาหรือเข้าพรรษามันจะเป็น2งวด ได้2หลุด2เนาะค่ะตามที่แม่ครูเคยอยู่กับปูมาเนาะค่ะซึ่ง มันหลุดไปแล้ว2เนาะค่ะแม่ครูก็เลยมีความมั่นใจว่างวดนี้น่าจะเข้าอยู่เนาะค่ะ เลขของปู่เนาะค่ะจะมี5มี7มี0มี3เนาะค่ะมี5มี7มี0มี3นะคะอันนี้คือเป็นเลขหลักเด้อค่ะ
ครับครับ
บ่แม่นเลขนั่นเนาะเฮาสามารถเอาตัวอื่นมาจับใส่ได้งวดที่แล้วเลขหลักนี่เข้า2ตัวเนาะค่ะเข้าเลข9เนาะค่ะเข้าเลข9เลข9ก็เลข5ค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วเขา เลข4ตัวนี่ปกตินี่ก็คือเลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งของเพิ่น4ตัวมา2ตัวแน่นอนก็คือแม่ครู่ก็จะบอกอยู่เสมอว่า4ตัวนี่มันจะมา2ตัวอยู่เสมอเนาะค่ะแต่บางครั้งตัวที่เด่นอาจจะหลุดก็ได้เนาะค่ะแต่ที่แม่ครู่ได้อยู่น้ำปูมา
ครับ
พ่อก็หลุดเลข2กับเลข0เนาะค่ะ
อืม
เลข2กับเลข0ที่หลุดนอกนั่นก็คือค่ะเพิ่นเอาไว้เทิงๆตรงนี้มันจะเป๊ะตลอดไหมค่ะแต่ ซึ่งตอนที่เขาพรรษานี่หลุดทั้ง2หมวดเลยเนาะค่ะก็คือ0กับ2นะคะ ตอนที่เราได้1มันยังว่าทันได้เขาพรรษาเนาะค่ะตอนที่เนี่ย
ครับ
นี่แหละค่ะก็คือ จะมีตัวหนึ่งเนาะค่ะตัว มีตัวหนึ่งที่เพิ่นบอกว่า ถ้าตัวนี้ไม่มา มันจะเป็น1ทันทีเนาะค่ะ
ครับ
คือตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
คือเลข 0เนาะค่ะ ถ้าตัวนี้เพราะว่ามันจะเพิ่นว่ามันจะแซงกันเนาะค่ะ
มันตอนนี้คือ0กับ1 นี่วิ่งคู่ขี้สูสีกันมา
มันเบียดกัน ค่ะ
ครับ
เหมือนเราได้ เหมือนเฮาได้คือจังเลข1ตอนนั้นที่ออก61กับ17น่ะไหมคะ
ครับ
พอเพิ่นมาถ้า1ไม่มาจะเป็น2ทันทีแต่ตอนนี้ปู่ยังมองเห็นว่า1ยังสวยที่สุดแต่มันแซงกัน
ครับ
เพิ่นบอกเนาะอันนี้คือกันค่ะอันนี้เพิ่นจะเว้าลักษณะเดียวกันเนาะค่ะเพิ่นจะเว้าลักษณะเดียวกันว่า1กับ0คือมันตีคู่กัน
ครับ
ตีคู่กันแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวมือที่เฮ็ดแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาแต่งขันดีๆก็หนีก่อนเนาะค่ะละจังสิบอกได้ว่า0กับ1มาไหมแต่ที่แม่ครู่เห็นขันเนาะค่ะเห็นขันคือตัวนี้กับตัวนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะขันที่แต่งไปเนาะค่ะ
5กับ3เหรอครับ
5 7 3 ชัดเจนค่ะชัดเจน
อ๋อ 5 7 3 ค่อนข้างชัดเจนแต่0 ยังไม่ชัดเจน
ค่ะ แมนค่ะ
ครับ
คำมา1กับ0ที่บ่ชัดเจนนี่หมายถึงเป็นตัวหลักเนาะค่ะตัวหลักที่เพิ่นจะเอามาตั้งเนาะค่ะ
ครับ
ถ้า0ไม่มาจะเป็น1ทันทีเพิ่นเลยจับเลข0มาให้ก่อนเนาะค่ะเพิ่นจะจับ0มาให้ก่อน
ครับ
คือจังหวัดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกคือกันเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ถ้าศูนย์มามันก็สิเป็นหนึ่งแต่ตอนนี้ปู่ก็ยังมองเห็นศูนย์สวยที่สุดซึ่งปกติแล้วเลขใกล้สิออกเขาจะส่งอีกรอบแม่นบ่คะ
ครับ
แต่แม่ครูไม่ได้ส่งเนาะค่ะคือเขาจะส่งคือเทียที่หนึ่งเขาเอาเลขหลักแล้วก็เลขสี่ตัวเนาะค่ะ ส่งครั้งที่สองคือเอาเลขสองตัวเนาะค่ะใกล้เลขสิออกพวกแม่ครูกับเอาลูกศิษย์นี่ จะเชิญปู่มาอีกรอบนึงว่า ยังชัดเจนอยู่ไหมยังอยู่ตัวเดิมไหมยังเสียดเนาะค่ะ
ครับ
ซึ่งที่นี่ลูกศิษย์น่ะ ไปต่างประเทศหมดเนาะค่ะแล้วก็อีกผู้นึงเพิ่นก็อยู่ไกลเนาะค่ะก็เลยบ่ได้มีผู้เชิญเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็เลยบ่ได้สามารถรู้ว่าปู่จะเปลี่ยนตัวใดหรือบอกตัวใดเนาะค่ะแต่แม่ครูก็ยังมีบุญเนาะค่ะมีบุญแต่บังเอิญแม่ครูบ่ชอบซีเฉยๆเนาะค่ะมีบุญที่ว่า เทพเพิ่นมาอาจจะเป็นภูมิหรือว่าเป็นย่าเป็นเทพอีหยังที่มาสามารถที่จะมาคุยกับแม่ครูได้จังซี่นะคะเพิ่นก็มาบอกอยู่ แต่แม่ครูกลับบ่มักจังซี่แหมคะ
เพิ่นมาส่งสัญญาณให้
แม่นค่ะเพิ่นก็มาส่งอาจจะแบบว่าท่านเจ้าสื่อสารกันได้อีหยังประมาณนี้ก็ว่าอาจจะเป็นว่าไปบอกลูกศิษย์ให้แน่ซึ่งปู่ดำอาจจะจำศีลก็ได้จังซี่แหมค่ะก็คือเพิ่นก็มาบอกเนาะค่ะซึ่ง
ครับ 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 ครับ
ที่ไปมื้อนั่นก็ เพิ่นก็มาบอกอยู่เนาะค่ะแต่มันก็อยู่ในนี้นะคะสังเกตมึงเด้อค่ะ ค่ะ
ตามความฝันของแม่ครู่เนาะ
แมนค่ะ
07อยู่ในนี่เนาะ
อยู่ในหนีอยู่เนาะค่ะอยู่ในหนีเลยค่ะ
ครับ
อยู่ในหนีเลยเนาะค่ะ
แต่ว่าไก่ไม่อยู่
ไก่ไม่อยู่ค่ะ
นะครับแต่ว่าระหว่าง0กับ1เนี่ยกำลังวิ่งแข่งกันอยู่เพราะฉะนั้นอย่างไก่ที่เราวิเคราะห์กันอาจจะเป็น9หรืออาจจะเป็น1 ก็ได้
แมนค่ะ เป็นหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้เนาะค่ะอันนี้จะเป็นเลขลักแต่ที่แม่ครูตีหมายถึงว่าในความฝันแม่ครูมันมีอยู่คู่นี้เนาะค่ะมันมีอยู่คู่นี้แต่เลขของปู่ดำบางครั้งสี่ตัวนี้มันมาด้วยกันแต่บางครั้งมันก็ไม่มาด้วยกันนะคะ
ครับ
บางครั้งมันจะมาเลี่ยงกันเลยสามตัวแตก
อื
สองรอบสามรอบก็มีเนาะค่ะอย่าง
ม
ตอนนั้นก็จะเป็น2 258แล้วก็253เนาะค่ะตอนนั้นก็คือมันจะคู่กันมาเลยค่ะอันนี้คือของปู่ดำเนาะค่ะมืออื่นจะมาขืนเลข4ตัวให้จะมาขืนเลข4ตัวว่าพรุ่งนี้ปู่จะเด่นตัวไหนเลข4ตัวจะเป็นลักษณะยังไงยังจะเป็นเหมือนเดิมไหมยังจะเด่นให้เราเหมือนเดิมไหมเนาะค่ะอันนี้คือของปู่ดำเด้อ ให้ทุกคนเนาะค่ะให้ทุกคน ถ้าผู้ใดเนาะค่ะถ้าผู้ใดจะจับอีหยังที่ติดกับเลขศูนย์เนี่ย
ครับ
ให้รอก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ให้รอก่อนมือเดียวเนาะค่ะมือเดียวเพราะว่าโอกาสที่เฮาจะบ่ได้ลงทุนหลายเทื่อนี่
ครับ
มันจะดีไหมค่ะมันจะประหยัดทุนลงไปอีกเนาะค่ะ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวรอปู่เพิ่นมา มาซื้ออีกจักนิดนึงให้ปู่มันมาซื้อให้อีกจักนิดนึงเพราะว่าปู่บอกไว้ว่าระหว่าง0กับ1เนี่ยปู่ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหน
แมนค่ะ แมนค่ะ
มันสิเข้าวิน
แมนค่ะ
ครับเพราะว่ากำลังวิ่งแข่งกันอย่างใหญ่เลยตอนนี้0กับ1นี่
กะ ค่ะ เพราะว่าถ้าปกติแล้วถ้าปู่เว้าจั่งซี้เนาะค่ะ ปู่เว้าแบบนี้น่ะ ทุกครั้งมันจะแม่นเลยเด้ค่ะ มันจะแม่นเลยว่ามันจะเปลี่ยน
ตัว อื
ค่ะมันจะเปลี่ยน
ม โอกาสเปลี่ยน
แม่นค่ะ
ครับ
มันจะเปลี่ยนก็คือตัวเลขศูนย์ตัวเดียวเนาะค่ะ
ครับ
ส่วนตัวอันนี้อยู่
ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ อันนี้ก็อยู่ อยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
อยู่แล้วก็คือเพิ่นเอามาให้จั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขมาสวยอยู่เด้แม่ครู
ค่ะ
เลข5ก็สวยเด้เลข0เลข3นี่บ่แน่ผมว่าอาจจะบ่เปลี่ยนก็ได้เลขกำลังวัน วันอังคารที่ออกเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
305
อันนี้จะเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนตัวแม่ครูก็บ่รู้เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันเบียดกันอยู่
ครับรอนิดนึง
รอนิดนึงค่ะ
ครับ
มื้ออื่นก็รู้ละเพราะว่ามื้ออื่น ลูกศิษย์ก็จะแต่งขันให้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ เลขของปู่ดำก็จะมีประมาณนี้ค่ะมื้ออื่นก็
เอา ครับผม
ค่อยติดตามว่าเลขสี่ตัวเพิ่นจะให้ตัวใดสำหรับผู้ที่ยังติดตามปู่ดำอยู่เนาะค่ะ
ครับ ครับมื้ออื่นนี่สิประมาณแลงๆบ่ครับแม่ครูหรือว่าบ่ายๆหรือจั่งใด
น่าจะประมาณ5 โมงเช้านะคะอาจจะรู้ผลแล้วค่ะ
อ๋อ 5 โมงเช้า ครับผม
ค่ะ
เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ครูหลายๆครับแบ่งปันแนวทางมาเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ดำครับขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ ครับ